มาต่อกันที่บันเทิงเกาหลีกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับหนุ่มๆ NCT Dream โอ้โห ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องเลยนะคะปล่อยอัลบั้มเต็มออกมาชุดล่าสุดนะคะ นั่นคือ Hot Sauce นั่นเอง ให้คนนั้นได้มีการจอง presale กันไป ยอด presale นี้ก็ทะลุ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านออเดอร์เลยล่ะค่ะ สมกับที่เป็นสุดยอดบอยแบนด์ระดับซุปเปอร์กรุ๊ปแห่งทางค่าย เอส เอ็ม Entertainment จริงๆนะคะสำหรับวง NCT Dream เพราะอัลบั้มเต็มชุดแรกของวงนะคะที่มีชื่อว่า Hot Sauce ที่มีการสั่ง presale กันไปนะคะเมื่อวันก่อนมียอด presale เป็นจำนวนสูงถึง หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ออเดอร์นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นยอดสั่งซื้ออัลบั้มล่วงหน้าที่สูงเอามากๆเลยถ้าหากเทียบกับยอดสั่งซื้อล่วงหน้าของ Reload นะคะผลงานชุดที่แล้วของทางวง NCT Dream ยอด presale ของอัลบั้ม Hot Sauce ของวง NCT Dream นะคะเป็นยอดสั่งซื้อล่วงหน้าที่สูงกว่างานเพลงชุด Reload ถึง สองร้อยสี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าสูงมากกว่าเดิมหลายเท่าค่ะ
ส่วนสาเหตุที่ทำให้ Hot Sauce เนี่ยนะครับเป็นผลงานเพลงที่มียอด Pre-sales ที่สูงขนาดนี้ เป็นเพราะว่างานเพลงชุดนี้ครับเป็นอัลบั้มเต็มชุดแรกของวง NCT Dream ซึ่งนอกจากเพลง Title แล้วนะครับอัลบั้มชุดนี้ก็ยังมีเพลงใหม่อย่าง Diggity Dive Into You นะฮะมี My Youth Rocket Countdown ทรี ทู วัน เอ เอ็น แอล ครับ Irreplaceable Be There For You แล้วก็ Rainbow ด้วยส่วนอัลบั้มเต็มชุดแรกหลังจากที่มีการสั่งซื้อล่วงหน้าด้วยสถิติที่มีมากกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสน ออเดอร์แล้วเนี่ยตัวอัลบั้มนะครับก็ได้วางจำหน่ายอย่างเป็นทางการไปแล้วในเวลา สิบแปดนาฬิกาของวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
อืมซึ่งก็ต้องบอกว่าการกลับมาครั้งนี้นะคะเราก็จะได้เห็นว่าการพัฒนาฝีมือของหนุ่มๆนั้นโอ้โหเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สุดปังมากจริงๆนะคะ
อืม
ไปคว้าประสบการณ์ต่างๆนะคะจากในเกาหลีแล้วก็ทั้งต่างประเทศด้วยก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งอัลบั้มที่หลายคนนั้นให้การจับตามอง
ใช่นะฮะแฟนคลับก็เตรียมได้เลยนะฮะซ้อมร้องซ้อมเต้นให้ดีเพราะวงนี้เขามีความสามารถมากเลยนะ
อืม ใช่แล้ว